ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะลืม วันวันที่เก้านะครับวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลาประมาณสัก ตอนนี้นะครับประมาณ สี่โมงนะครับสี่โมงครึ่งนะครับ ผมธนกฤตนะครับก็วันนี้นะมา พบผู้กำกับนะครับที่สถานีตำรวจวารินชำราบนะครับ วันนี้ขอพบผู้กำกับก็ได้พูดคุยกับท่านนะฮะในเรื่องคดีน้องเด็กสองคนนะครับที่ มี มีเรื่องคดีที่โดน ยาเสพติดนะครับที่สืบจับจับกุมมานะครับที่ไม่มีของกลางแต่เด็กเนี่ย ถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะครับ แล้วก็ได้ส่งฝากขังผลัดที่สองแล้วนะครับนะตอนนี้ทางญาติเด็กนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ทนทุกข์ทรมานพอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่า เด็กเนี่ยนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีพฤติการนะครับใดๆแล้วยังป่วยนะที่โรงพยาบาลมหาโพธิ์นะครับแล้วก็มีบัตรโรงพยาบาลมหาโพธิ์เป็นโรคเครียดแล้วก็ซึมเศร้าด้วยนะครับอยู่ที่ตอนนี้ถูกศาลศาลนะครับ ทางวารินชำราบนะฮะฝาส่งเรื่องไปที่ นำพาเด็กไปส่งเรื่องไปที่ อำเภอเมืองอุบลนะครับให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ส่งไปฝากขังที่ศาลนะครับ ส่งให้ศาลนะครับฝากขังผลัดสองนะเพื่อทำสำนวน <coughs> ในการส่งฟ้องนะครับแต่ว่าทางญาติเด็กก็ไม่มีเงินประกันตัวนะครับต้องประกันตัวคนละประมาณ สองแสน บาทอายุ สิบแปด กับ ยี่สิบ ปีนะครับ ใช้ต่อคนประมาณ สองแสน บาทนะครับตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของ ห้องสืบนะครับที่เราได้มาติดตาม ดูในเรื่องของเด็กที่โดนจับนะมาไว้ที่นี่นะประมาณสองวันนะครับประมาณสองวันแล้วก็พยายามเจรจาให้ญาติทาง เด็กนะครับมานะครับ ตอนนี้มีทางกรุงเทพนะครับพี่ตีพัฒน์นะครับสวัสดีครับผมเป็นยังไงครับได้คุยกับรองผู้กำกับแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่า
ครับ
เอ่อเหตุผลที่ท่านให้วันนี้ถามว่าเราพึงพอใจไหมก็ เราเก็บเป็นข้อมูลเป็นเบื้องต้นก่อนเพราะว่าอ่าเหมือนกับท่านบอกว่า
ครับ
ให้ไปตามที่สภ.เมือง
ครับ
แล้วท่านบอกว่ามันมีส่วนอื่นที่มาจับร่วม
ครับ
อ่าเราจับร่วมเสร็จเมื่อจับในเขตเมืองก็ต้องส่งเมือง
ครับ
แต่อัน ขั้นตอนแรกเนี่ยคือ จับมาที่สภ.สภ.
วารินชำราบ
วารินชำราบ
ครับ
อ่าที่เราตามนี่คือขั้นตอนมันเหมือนกับยุ่งเหยิงนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะดำเนินการตรงนี้ให้แล้วเสร็จ
ครับ
นะครับอาจจะไปที่อ่า บอกไหมไม่ต้องบอกนะ บอกได้ไหม
<laughs> ก็ก็ได้ครับก็ตอนนี้เรามาแล้วเดี๋ยวจะได้ครับ
นะได้ได้ได้เพราะว่าได้ติดต่อ
ครับ
อ่าทางยุติธรรมจังหวัดไว้
ครับ
อ่าต้องต้องรีบทำให้แล้วเสร็จวันนี้เพราะว่ายุติธรรมจังหวัดเองก็
ครับ
เดือนหนึ่งเขาประชุมสองครั้ง
สองครั้งอ่าครับ
อ่าก็พยายามที่จะเอาเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งเด็กที่ถูกจับนี้ มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามีใบรับรองแพทย์รับรองให้ชัดเจน
ครับ
เพราะนั้นกฎหมายมันก็มีคุ้มครองอยู่เกี่ยวกับคนเป็นประสาทเป็นโรคเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะ
ครับ
บางทีขนาดยิงคนตายยังไม่ต้องติดคุกเลย
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าเขาเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านก็บอกบ้า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าอย่าไปถือคนบ้าอย่าไปซาคนเมาอ่ะนะ
ครับ
กรณีอย่างนี้จริงๆให้ป๋าเกรียงไกรมาพูดเองอยู่
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับญาติเขานิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็ ครับอ่าลองพูดคุยญาติตอนนี้ญาติมาครับสวัสดีครับอ่าครับนี่คือบริเวณหน้าห้องสืบนะครับตอนนี้อ่านี่หน้าห้องสืบก็ตอนนี้มีอ่าพี่ตรีพัฒน์นะครับอ่านะครับตัวแทนจากอ่าข่าวไทยวิจารณ์นะครับก็ได้มา ได้มาอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานในการที่ได้คุยได้พบกับผู้กำกับนะครับแล้วก็จะมีทาง ญาตินะครับทางครอบครัวเด็กนะครับก็ทนทุกข์ทรมานนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีคุณแจ็คครับคุณแจ็คแซ่ล้อนะครับสวัสดีครับนี่มาด้วยนะครับได้มาเก็บข้อมูลแล้วก็มีพี่ตีใหญ่นะครับก็มาเป็นเพื่อนนะพี่ตีใหญ่สวัสดีครับเนี่ยครับผมก็เพื่อ มาตามเรื่องนะครับที่เพื่อนเพื่อนนักรบด่านเถื่อนแล้วก็ เอฟ ซี นะครับได้ได้สอบถามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับวารินชำราบนะที่เด็ก ถูกจับมาที่นี่นะครับ คือผมเท้าความนิดนึงครับเด็กนะสองคนเนี่ย จีบสาวในในแชทนะครับจีบสาวในแชท Facebook นะครับ จีบสาวทางแชทครับคุยกัน ทางน้องเขาเนี่ยผู้ชายสองคนสิบแปดกับยี่สิบปีเนี่ยนะครับก็ได้คุยแชทกับ สาวนะซึ่งไม่รู้ว่าสาวคนนั้นเป็นนางนกต่อครับ คุยกันนะแล้วอยากพบอยากเจอนัดเจอกันอะไรประมาณนี้ครับในภาษาหนุ่มสาวอะครับ แล้วก็ทางทางผู้หญิงก็บอกว่าถ้าอยากเจอให้หายาให้หน่อยสิบเม็ดนะหายาให้หน่อยสิบเม็ด ทาง หนุ่มนะครับเด็กที่โดนจับกุมนี้ก็บอกว่า ไม่มียา แต่ว่าก็ด้วยความอยากเจอครับก็เลยถ้างั้นไม่ให้เจอประมาณนี้ถ้าอยากจะมาเจออยากให้หาให้หน่อยนะครับทางทางหนุ่มก็อาจจะตอบไปในแชทว่าเดี๋ยวหาให้ประมาณนี้ครับแล้วเจอที่ไหนนะครับก็บอกว่าที่อ่างเก็บน้ำแถวอำเภออุบลนะครับ นะอ่างเก็บน้ำนะครับผมผมจำชื่อไม่ได้นะครับที่อุบลก็ก็เลยมาพบกันนะพอมาพบทั้งที่ไม่รู้ว่านั่นคือนางเป็นนางนกต่อ
ครับท่านครับแล้วแล้วชุดจับจับกุมวันนั้นมันมีเขามีบัตรปทส
ครับ
สีเหลืองปสสีเหลืองหรือเปล่า
ป ปปสอง
ครับ
ปสองใช่ไหม
ได้ได้ได้ตามหรือยังครับตอนนี้
อ๋อเขาเขาจะเป็นชุดสืบที่เกี่ยวกับยาเสพติดก็น่าจะมีครบก็จะเป็นมีสอง
ไม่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 มีเรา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 ทราบหรือยังว่าเขามีขยับชัดเจนหรือไม่ยังไงครับ
ครับ
ข้อเท็จจริงอะ
ข้อเท็จจริง
ครับ
เอ่อตรงตรงนี้เดี๋ยวต้องเอ่อ คือคือมันมันได้ยื่นเรื่องไปทางเขาจับมาแล้วเนาะ
ครับ
อ่าก็เมื่อเมื่อเขาจับมาแล้วเนี่ยมันมันเขาเขาส่งต่อให้กับทางสภ.เมืองแล้วเนี่ย เราเราตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาถามตอนที่อาจจะตอนต่อสู้คดีเนาะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนนั้นแล้ว นะครับเพราะว่ามันมีอยู่ประมาณสามคนมั้ง
ไม่ตอนตอนตอนเขาที่ห้องผู้กำกับก็ลืมไปนะครับ
ที่จะ ครับ ใช่ไหม
เนาะ
เออ
น่าจะถามผู้กำกับเมื่อกี้
นั่นเออนั่นแหละครับแต่แต่เขาว่ามีอำนาจเนาะทางเขาก็บอกมีอำนาจทางฝ่ายนะครับ
ไม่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 ทราบว่าเขามีเป็นบัตรปปสเฉยๆหรือว่าปสสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ปอเสืองสีเหลืองครับ
ครับ
<coughs> ครับ เอาตอนนี้ก็เอ่อตอนนี้เราเราก็อยู่ที่วารินชำราบครับเอ่อเมื่อกี้ไปถึงไหนละผลสุดท้ายก็เด็กได้มาเจอกันทั้งที่ไม่รู้ว่านั่นคือเป็นนางนกต่อ นะเอ่อนางนกต่ออ่าไม่รู้ว่าเป็นนางนกต่อนะครับก็เหมือนว่าจีบสาวอยากเจอสาวอย่างนี้นะครับอพอมาพบกันที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่อุบล นะครับก็ทางชุดสืบนะ ที่ใช้นางนกต่อนี่ก็ตะครุบจับกุมเลยนะทั้งที่ว่าไม่มีเงินล่อซื้อ เด็กหนุ่มยังไม่ได้รับเงิน เป็นเงินหลักฐานล่อซื้อหรือ ไม่มีของกลางเลยแม้แต่เม็ดเดียวเอาไปตรวจเยี่ยวก็ไม่เจอนะไม่เจอสารเสพติดนะครับนะแล้วจับเด็กมาคุมขังไว้สองวันสามวันเนี่ยครับที่สภ.วารินชำราบในห้องสืบนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ทางญาติเด็กก็ได้สอบถามว่าถ้าจะมาประกันตัวที่ห้องสืบเนี่ย ต้องเรียกอะไรนะ จะได้เงินคืนไหมถ้าคดีจบนะทางสืบก็บอกว่าไม่ ไม่ได้ไม่ได้คืนนะเด็กก็ไม่มีประวัตินะครับฉะนั้นทางทางญาติก็เลยสงสัยก็เลยโทรมาปรึกษานะครับทางป๋าเกรียงไกรแล้วก็ปรึกษาทางนักรบด่านเถื่อนก็เลย นี่แหละครับที่เรื่องของเรื่องนะครับก็เลยดำเนินการมานะครับผมก็ได้มา วันนั้นนะครับมาเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ส่งไปที่อำเภอเมืองก็ตามไปอำเภอเมืองนะครับทางอำเภอเมืองก็ทำเรื่องส่งไปที่ ฝากขังที่ศาลนะครับ นะครับตอนนี้เด็กยังอยู่ที่ ที่ศาลฝากขังอยู่ครับผลัดสองแล้วครับทางญาติเด็กพยายามที่จะหาเงินมาประกันตัวแต่ว่าเคราะห์กรรมตกที่เด็กครับก็คือ ญาติเด็กนะครับเพราะว่าต้องประกันตัวมียาเสพติดสิบเม็ดเพื่อครอบครองจำหน่ายทั้งที่ว่าไม่มีของกลางนะครับอันนี้คือบอกได้เลยนะถ้าจริงๆเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยผมไม่ยุ่งนะจริงๆนักรบด่านเถื่อนเราก็ไม่ยุ่งเลยอะครับนะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้คือ ผมได้ไปสืบแล้วไปเอาหมายเลข สิบสามหลักนะครับทางทางศาลเนี่ยเขาเช็คประวัติเช็คอะไรไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยครับแล้วก็ตรวจเยี่ยวก็ไม่เจอด้วยครับ แล้วก็เด็กเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดมีบัตรมหาโพธิ์ชัดเจนนะครับแล้วก็เนี่ยครับผลสุดท้ายนะเป็นข้อกล่าวหาที่เด็กต้องไปอยู่ในจองเรือนจำนะครับ ผลัดสองแล้วครับแล้วก็ประเด็นสำคัญเนี่ยต้องประกันตัวเนี่ยซึ่งต้องใช้เงินสดสูงสุด สองแสน บาทหรือหลักทรัพย์ สามแสนห้าหมื่น ครับนะคนละนะครับซึ่งมันมันโอ้โหเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวและเด็กเนี่ยนะครับได้รับ อันนี้มากๆเลยครับได้รับผลกระทบอย่างมากและทางญาติก็ลำบากยากจนมากครับก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาประกันตัวก็เลยต้องให้เด็กเนี่ยอยู่ในเรือนจำทั้งที่สุขภาพก็ไม่ไม่ดีด้วยครับ นะสุขภาพไม่ดีด้วยนะครับก็นี่คือเป็นสิ่งที่ผมก็ได้ดำเนินการแล้วก็ ต้องต้องเอาให้ถึงที่สุดแล้วก็ให้ติดตามคดีนี้เรื่องนี้ให้มันให้มันเรียบร้อยครับนะฮะนี่คือห้องสืบที่ ทางสืบได้จับเด็กมานะครับก็เอามาไว้ที่นี่ครับเนี่ยที่วารินชำราบครับ นะที่วันนั้นเรามาก็เจอ นางนกต่อนะที่วิ่ง พรวนพล่านอยู่แถวนี้มาเจอผมก็วิ่งหนีกันชุลมุนวันนั้นก็เกิดเหตุกันชุลมุนพอสมควรนะครับ นะนางนกต่อก็พยายามจะเข้าไปในห้องสืบห้องสืบก็ไม่เปิดประตูให้ก็วิ่งไปข้างหลังไปทางวัดไปอะไรเดินทาง ลูกน้องผมในกลุ่มก็เดินตามแล้วก็นะครับก็มาจับมอไซค์ตรงนี้ครับแล้ววิ่งหนีเกิดการฉุดกระชากกันนิดหนึ่งนะครับนี่คือเหตุเกิดที่วารินชำราบในวันนั้นนะครับก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาญาติเด็กดำเนินการต่อไปได้นำเรียนกับท่าน ผู้กำกับแล้วนะครับท่านผู้กำกับก็รับทราบแล้วนะครับแล้วก็ได้ให้คำปรึกษาเบื้องต้นแล้วนะครับเพื่อจะ มาสอบถามเพื่อจะสอบถามว่าท่านรับทราบเรื่องนี้หรือไม่นะครับท่านก็ได้ได้รับทราบแล้วนะครับ นี่คือเราก็ ต้องทวงถามหาความเป็นธรรมให้กับครอบครัวครับ ถ้าผิดว่าไปตามผิดครับดำเนินคดีไปถึงที่สุดเลยครับแต่ถ้า ไม่ผิดเนี่ยนะครับเราก็ต้องนะครับดำเนินการอย่างแน่นอนนะครับก็ ต้องเอา ตำแหน่งมาแลกนะครับในการกระทำในครั้งนี้ถ้าไปละเมิดแล้วก็ กล่าวหาแล้วก็ทำให้ทางญาติและครอบครัวเนี่ยของเด็กเนี่ยได้รับ ทนทุกข์ทรมานในการกระทำของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้นะครับแต่เราไม่กล่าวหาแต่เราต้องพิสูจน์และก็ขอความเป็นธรรมนะตามพยานและหลักฐานนะครับเหมือนที่ผมบอกครับ ถูกจับยาเสพติดแต่ เด็กตรวจเยี่ยวก็ไม่เจอไม่เจอของกลางไม่มีเงินล่อซื้อไม่เจอยาแม้แต่เม็ดเดียวตรวจเยี่ยวก็ไม่เจอนะหลักฐานเป็นแค่การโทรศัพท์สองเครื่องคุยแชทแค่นั้นน่ะยังจับกุมกันได้ขนาดนี้แหละครับนะถ้าผมถ้าสมมุติผมก็ถามผู้กำกับว่าถ้าสมมุติผมเองเนี่ยผมแค่ปรึกษานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ถ้าเพราะว่าผลกระทบนั้นคือความทุกข์ทรมานของเด็กและครอบครัวนะครับที่ได้รับผลถ้าสมมุติผมคุยกับเพื่อนว่าแล้วผมก็ขี้อวดขี้โอ้ว่าผมมีเอ่ออะไรครับมีรถถังนะอยู่ที่บ้านนะมีอาวุธสงครามนะสิบกระบอกนะแล้วผลสุดท้ายตำรวจรู้แล้วมาดูแชทผมที่พูดคุยนะแล้วไปตรวจค้นแล้วไม่สมมติไม่เจอของกลางไม่มีรถถังเหมือนที่ผมพูดในแชทแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังจับผมเข้า เข้าคุกเพื่อเอ่อแล้วก็นำส่งฝากขังแบบนี้ได้แหละครับ นะฉะนั้นคือการคุยในแชทเนี่ยมันเป็นแค่คำพูดนะที่อาจจะพูดด้วยจุดประสงค์อื่นใดก็ได้ครับมันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้แต่เจ้าหน้าที่ก็ใช้ดุลพินิจหรือพยานหลักฐานอย่างไรในการจับกลุ่มแล้วก็กลุ่มเด็กในครั้งนี้นะครับโอเคนะครับก็นี่คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อไปนะครับผมไม่ไม่ปล่อยเรื่องที่ผมได้มา เรียกว่าอะไรครับมารับรู้นะฮะแล้วก็ปล่อยให้ ทางครอบครัวเขาเดียวดายแน่นอนก็มาให้กำลังใจแล้วก็จะติดตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับนะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของน้องเขาแล้วก็กับสังคมต่อไปนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวพบกันในไลฟ์สดต่อไปมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะแจ้งรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนนักรบด่านเถื่อนนะครับที่ติดตามแล้วก็วันนี้ผมได้มาตามเรื่องให้กับทุกท่านแล้วที่สอบถามมานะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับ ผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่แล้วก็ทีมอัยการกฎหมายแล้วก็ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนเฮียธรรมนัสนาสาชาติแล้วก็ นักนักรบด่านเถื่อนทุกๆท่านที่ ติดตามเรื่องนี้นะครับผมก็จะหาคำตอบให้ท่านนะครับให้ถึงที่สุดในกรณีนะครับเรียกร้องเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับให้กับ ครอบครัวแล้วก็ให้กับสังคมไทยครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม